บอกกูบอกคำเดียว
มึงจะจับเสียบจับเสียบเลย
กูบอกคำเดียวว่ากูเสียบอย่างเดียวเว้ย
แล้วเจอกัน
แล้วเจอกัน เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยดีกว่าแม่เดี๋ยวไปดูในเกมเลยดีกว่า
เราไปดูกันในเกมนะครับ
นะคะ
สำหรับนี้ฝั่งคุณจ้าง5678
ตัด แฮมเมอร์ ก็ไม่เท่าไหร่ ไปเจอกันในเกมเลยดีกว่า
ลีน่าลีน่าแฮมซาโรสาจริง
มา จะเอาบอวันแหลกไว้อ่ะ เฮ้ยรอก่อนดิ
อะไรเราคลองเลยเหรอ
ใจเย็น เอาคองเลย
เอ้ยรอกูด้วย มึงจะเร็วไปแล้ว
ไม่ต้องเว้ยใครมาช้าไม่ต้องเอาเงิน
โอ้ยขอไอ้เหี้ยแมนลาด
สัตว์กูได้200 เอง
ไอ้แมนแม่งขโมยของเลย เรียบร้อยครับ
นี่
คองตายภายในไม่
เยสซอส
ออกมาวิ่ง
กี่วิ
วิ่งนะวิ่งนะแฮมนาโลเอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่าเอาดิตัน
เอาเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยไป เอาเลย
เอาดิ
ยา
โอ้โหแหลก
เออ
จังหวะนี้ แหลกมากโอ้โห
โหกูแหลกเลยอ่ะ
โอ้
เล่นดาว
โอ้ย โอ้
อะไ
มาตัวเลย
โห
ร
กันเย็ดเชี่ยนะมึงช้าจังวะ
เยสซอส
โอ้โหได้ทิปเปอร์ทั้งนิดทั้งนิด
สักนิดได้ละ
ผมนี่อึ้งเลย
เอาบอ
เอาบอ เอาบอ
เฟิร์สช็อตเหรอ first shot เหรอ
อะไรล่ะอะไรอะอะไรอะ
เอาบอ
เอ้ย
เอาบอ เอาบอ
ได้ว่ะ
เอาบอ
เอาห้าวห้าวห้าว
เอาบอ
อาจจะเอาเหรอจะเอาเหรอ
ห้าวห้าว
จะเอาบอ
เข้ามาก็ตาย
โอ้โห
เล่นกับหมู
แป๊บเดียวแป๊บเดียวใกล้ได้รองเท้าแล้วอะไรวะ
เริ่มมาแม่งได้บูทสตรีมไม่ไหนแบบ โคตรไว โหมดเที่ย
อะไรแม
เดี๋ยว first shot เหรอ first shot เหรอ
นทำอะไรลงไป
first shot เหรอ
ไอ้หยา
จบแล้ว
ไอ้หยา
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 ไอ้เหี้ยร้านอีกแล้ว
มาเป็นหมู่คณะมาเป็นหมู่คณะ
ไอ้หยาไอ้หยา
หมู่คณะหมู่คณะ
ไอ้เหี้ยเกียนไอ้สัสเกียน
เหี้ย
ไอ้แมน
ไอ้เกียร์ลาดกู อุตส่าห์ปาคอร์สตั้งนาน
มึงดูคนเกรียนกูเลย
ไอ้มอยล่าเดี๋ยวมอยล่ามึงรู้แน่หมอยติดลาใช่ไหม
หมอยติดลา
หมอยติดลา
หมอยติดลา หมอยติดลา
ยาว
ไม่เว้ยเขาเรียกว่าหมอยเชื้อราเว้ยไม่ได้หมอยติดลา
กูโหดอ่ะไอ้สัส
โดนไปดิโดนไปดิรู้เรื่องรู้เรื่อง
เดี๋ยวเรื่องนิ้วใกล้
โอ้โห เหนียวไก่หลู่เหลืองนะหลู่เหลือง
รู้เรื่อง จริง
เออหลู่เรื่องนะหลู่เรื่องอะ
เล่น hard carry แล้ว เปลี่ยนเป็น hard carry เลย
เย้กลับบ้านเลย
กูจะบอกว่าโหมดนี้มันเหี้ยมาก
เฮ้ยช่วยกูหน่อยดิเฮ้ย
โหมดนี้ไม่สนุกเลย
เฮ้ยไอเออระวังใจเย็นกำลังไปช่วย เฮ้ยหรอ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นี่มันโหมดที่อะไร
เฮ้ยไปกัวใบ กูเหรอใบกูเหรอ เฮ้ยไม่ได้ใบดิ
ทำอะไรเพื่อนกู
ดูดมานะ
ทำอะไรเพื่อนกู
เออ
ไอ้เหี้ยแมงขี้
ทำอะไร
ไม่
ลาด
เพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกู
ได้หรอก
ใครลาด
ทำอะไรเพื่อนกู
ใครลาดเป็นหมาดีกว่าใครลาดเป็นหมา
โอเคกูเป็นหมาได้ไม่ว่าอะไรป้อมกูเลี้ยง
อ่าใครยืนนิ่งๆเป็นหมาเว้ยใครรอร้านเป็นหมาเว้ย
ดันป้อมเลยดันป้อมเลยอะไรมึงเวล2จะเอาเวล5เอาไงจะเอายังไงอ่ะ
เอาไงเอาไงอ่ะเอาไงอ่ะเอาไงล่ะเอาไงอ่ะ
เอาไง แจ๊ะคีบชัดแจ๊ะคีบชัด
เอาไงล่ะ เอาไงล่ะเออเอาไงอ่ะ
เล่นแม่งเลยเล่นแม่งเลย
เอาไงล่ะเอาไงล่ะ
เออ
โอ้หนี
มึงดู
เอาเหวยเอาเหวย
ฝั่งเราก็ต้องชิว อู้ไอแมนแม่งล้าอย่างเดียว
เออล้าอย่างเดียวอ่ะ
โอ้โหรัดพี่มึงอ่ะเขาไปยืนในป้อม
ล้าอย่างเดียวอ่ะ
ตอนแหลตอนแหล
เฮ้ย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 กูเห็นนะไอ้สัตว์กูเห็นนะ อย่าคิดว่ากูไม่เห็นนะอย่าคิดว่ากูไม่เห็นนะ แน่น่าล้าไอ้เหี้ย
เนี่ย
เอ้ย
หาว่าล้ากันมันใช่เหรอ
ดันเลยดันป้อมเลย3
บ้าน
นาทีจบ
3 นาทีจบเลยเปล่า
ก็ดี อ่ะ3 นาทีจบแน่ใจนะ
แหละ
เฮ้ยทำไมบิงกูยังซื้อไม่ได้วะ
3 นาทีจบ3 นาทีจบ ป้อมจะแตก
ตอนนี้บิงซื้อได้แล้วเนี่ย
โว้
กูมาแล้ว
โอเปเดอร์
เอ้ย
แพนด้านี่เงือกเว้ย
แม่งเกือบตาย กูรีบบูยาว
บอกแล้วกู
กูนี่ได้บูยาวเลย
โอ้ยปล่อยจรวดโอ้ยปล่อยไม่อั้นปล่อยไม่อั้น เอ้ย
เอาของมาวิ่งวิ่งหน้าวิ่งหน้าแค่มา
แฮมทาโร่
โล
คลองเกิดแล้วอีก2 วิ
อีก2 วิ
เอ้ยอีก7 วิมั้ง
ห้องบอแฮปปี้สแตง
มั้งจะเกิดแล้วมั้งเผลอๆเอ้ยตัวอะไร
เฮ้ยสำรวจเหรอสำรวจเอามาสำรวจเหรอ
ยังไม่เกิดแต่ช่างแม่ง เอ้ยเล่นเป็นหมู่เลยเล่นเป็นหมู่เลย
เออปิดแล้วเนี่ยปิดแมปแล้วเนี่ย
ไปแล้วครับผม
มอยล่า
ไปแล้ว
โอ้โห บาลาน
โหเลย
โอ้โหลาวาเตอร์โคตรกากอ่ะ
เอ้ย โอ้โอ้โอ้
ปัง
เยส เหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือแพนด้ายังมีไม้กระบอก
ไม่ก็บอก
ตบตบไป
โอ้ย
คุ้มสัตว์เลยได้ตังค์
ไม่ใช่แล้วเต่า
ไม่มีเดือดดาวที่สบายใจจริงเลยอ่ะไม่มีใครล้านเลยอ่ะ
พูดไปพูดมาแม่งไปร้านกูไม่รู้เลยนะ
ไปเต่าไปแล้วมึง
เฮ้ยแมนหลัง
เอาไอ้สัตว์บิงไม่ได้บิงไม่ได้ดิ
เย็ดแม่สแมกดาวด้วย
เบอร์มานาใช่ไหม
ไม่เท่าไหร่หรอก เท่าขี้หมูขี้หมามาก ไปแล้วครับผม
เฮ้ยของเกิดแล้วเว้ยของเกิดแล้วเว้ยของ
เอ้า
พุ่งอะไรมึงเนี่ยพุ่งอะไรมึงเนี่ย
อันนี้กูว่าว อันนี้กูว่าว
มึงพุ่งอะไรมึงเนี่ย พุ่งคนจะว่าเหรอ
เออ
เข้าปะทะตรงนี้
เอ้ย ใครได้กล้วยวะ
เอ๊ะ
ใครได้กล้วย
นี่มันสเต็ปกล้วย
ไอเอิร์ธนี่ว่าไอแพนด้า
สเต็ปกล้วยดงกล้วยป่า
เออ
ไอเอิร์ธไม่โคตรเนียนเลย
แพนด้าได้กล้วย
น่าได้กล้วย
เพราะแพนด้าชอบอมกล้วยแพนด้าชอบอมกล้วย
อมกล้วย
โคตรเนียนเลยสัส
โคตรโหดอ่ะแพนด้าชอบอมกล้วย
อุ้ยใครมัน
มันเนียน
ผมชอบอม
ทำอะไรเนี่ย
เลยจ้ะ
กล้วยครับ
เฮ้ยมึงได้
ใครแม่
ระวัง
กล้วยระวังด้วยกลางคืนเมียมึงระวังเลย
งอมกูวะเมื่อกี้
เออ
เกมไม่กระโปงหมามาก
ยังไงยังไงแต่หมูไม่เนี่ยร้อนตีเลยเนี่ย
แม่งออกวินวอล์กแล้วกูรู้ นี่อ่ะมาแล้วหนึ่งเกือบแล้วระวังอย่าไปอยู่ใน
skill ถูตัวนี้
เบอร์รีเอกเอกเต
อย่าไปอยู่ในตีมันนี่
ยังไงเนี่ย
เอาดิรออะไรอ่ะ
สำรวจเหรอสำรวจ
สำรวจเหรอ
เหรอ
เดี๋ยวไม่ใช่ละ
ไปแล้ว
ไม่ใช่
เฮ้ยปุ้ง
โอ้โหไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง
เฮ้ยทำไม
ปุ้ง
เอา
ปุ้ง
ไอ้เหี้ยอันติกูไม่ติด
โอ้จิปเปอร์โดนมันแน่โดนมันแน่
นี่ครับ7 ตาย 4 เข้าใจป่ะ
แต่ว่า แดด
คนโหดเว้ยไม่ใช่แบบรอล้าอย่างมึง
ไอ้เหี้ยไม่อึด
ตาย
ไม่ใช่พวกรอล้า
ตายยกทีม
เอาล่ะ
ฆ่าล้างโคตร
ค่าล้างโคตรค่าล้างบ้านโคตรเลย
เออ
โคตรพ่อโคตรแม่
คนพ่อ
แล้วกูเก็บกล้วยใครมาเนี่ย
คนพ่อคนแม่
เฮ้ยที
อะ
กูเก็บกล้วยใครมาไม่รู้
ของไง
กล้วยตัวเอง
กล้วย
กล้วยตัวเอง
เฮ้ยไม่เอาดีกว่า
First shot เหรอ เดี๋ยวโอ้โหกระโดดมายันนี่ มาไปแล้ว
บ้าดีเหรอ
เชี่ย
โอ้สองแก้มา
ไอ้อะไรเอาละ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 เอาไอ้เหี้ยอะไรอะสัตว์หนีไปไหน
เฮ้ยรู้แล้วออกอะไรมาแก้
โย
ไอ้เหี้ยแมนเป็นหมา
พีเด
ห้อง
เฮ้ยมึงออกชิวเบอร์เกอร์เลยออกชิวเบอร์เกอร์เลย แก้พีเด เกาะมากูเกาะกลับ ตีทีแม่งเหลือครึ่งหลอด
โอ้
เฮ้ยมอเตอร์ไซค์
อ๋อ อ๋อ
ไปเล่นบอลบ้างเลยไปเล่นบอลบ้างไปเล่นบอลบ้างไปเล่นบอลบ้าง
อ๋อ
เอผีป่าจังเลย
อ๋อ
ตุ้มตุ้มตุ้ม
จะบอกว่าเดอะดาร์กแม่ง
โอ้ยหน้าจอสั่นหน้าจอสั่น
ตุ้ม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  ตบหน้าตบทีหน้าสั่น
ยังเรามีป้อมคนสวรรค์แตก
เดี๋ยวกล้ามโยกหรอกสัตว์เดี๋ยวกล้ามโยกหรอก
เฮ้ยมึงตุ้มเหรอ
ไอสัตว์เดี๋ยวกล้ามโยกหรอกมึงอ่ะ
โอ้ย
จะกามโยกไอ้สัตว์
อันดอโอน
ตุ้ม
เดินอยู่
เดอะ
ดีก็เดินไม่กูคิวเฉย
เฮ้ยตบทีหน้าสั่นอ่ะ
ไปแล้ว
โอ้ยมึงล่วง
ย่า ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแมนเอาไปหมดเลย
เฮ้ยเล่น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 นี่เล่นนี่เล่นนี่เล่นป้อมเลยเล่นป้อมเลย
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้ เข้าปะทะตรงนี้
ไอ้แมนแทงให้หน่อยดิ กูรู้มึงโหด
มันพี
<laughs> จังหวะนี้โอ้
เออ เขินเลย
เขินทำไมโอ้โห
ทำอย่างเงี้ยพ่อแม่ไม่รักเหรอ
อะไรแมนพ่อแม่ไม่รักเหรอ เข้าใจแมนพ่อแม่ไม่รัก
ทำอย่างงี้พ่อแม่ไม่รักเหรอ ไอ้อ้วนเลย
อะไรอะไรอะไรไอ้เหี้ยนี่อะไรไอ้เหี้ยนี่อะไร ไอ้เหี้ยนี่มาสังเกตอีกแล้วกูรำคาญแล้วเนี่ย
มันมาสังเกตไงมันมาดูไงมันมาดู
ไม่ให้กูฟาร์มตังค์เล่นเหรอ ไม่ให้ฟาร์มตังค์เหรอสัตว์
First shot เหรอ
เอาเลยเบ้าเอาเลยเบ้าเดี๋ยวบิ๊กไป
กูฟาร์มตังค์อย่างเดียว
เข้ามา
กูปีนจะออกอ่ะ
อะไรสัตว์ปีนเกลียวเหรอไอสัตว์ปีนเกลียวเย็ดแม่
ผมไม่อยาก
เอาดิกูสั่งเปิดแล้วโอ้โหสั่ง
แมนอะไรแมนแจกเหรอแมนแจกเหรอ
เว้ย
ไปแล้
น่าอุตส่าห์เปิดแล้วดิ
ว
ทีหน้าสั่น ทีหน้าสั่นไอสัตว์กูได้เมื่อไหร่กูได้ออกจากกรงเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
แม่งมาไอ้เหี้ยนี่รักเป็นหมาไอ้สัตว์กูดูอยู่
มึงหมูมึงเป็นหมาหลายรอบมึงหมาขี้เรือนอะไรแมน
โถมึงอะกูดูอยู่ไอ้สัตว์กูเปิดหน้าจอดูอยู่ไอ้สัตว์
ไอแมนแม่งทำนิสัยหมาขี้เลือน
มึงนี่กลายเป็นหมาขี้เรือนละ
แม่งรอให้พี่เดตาย รอให้พี่เดตายแล้วค่อยเสียบไอ้สัตว์กูเห็นเต็มตาเลยแบบ
อะไร
กูแอบตรงนี้
อย่าอย่าแมนอย่า
อย่าทีมพยานเยอะอย่าทีมพยานเยอะ
พยานเยอะ พยานเยอะแมนเนี่ยมึงใช้ skill 3เนี่ย
มาสังเกตจังเลยกูรำคาญแล้วเนี่ยเฮ้ยรำคาญเฮ้ย
ดูไว้ดูไว้คอง ว่าคองเกิดยัง
มันต้องดู the map ได้ป่าวะ minimap อะ เดี๋ยวเกิดแล้วมาละ
ได้ minimap มันจะเป็นตัวดำๆเล็ก
3 2
สังเกตเหรอจะมาสังเกตหาพ่อ
เฮียไม่เกิดช้าวะ ไปเหอะ
เอาไอ้เหี้ยไม่ได้รู้
คีบเอ้ยคีบบนคีบบนคีบบน
เอ้ย
ไอ้เหี้ยได้ส่งพวกมาดูอีกแล้ว
ไม่ได้ส่งพวกไว้สังเกตการณ์ไม่ได้สังเกตการณ์
สังเกตหาพ่อเหรอ
เหรอ
สังเกตได้กูสังเกตได้
เออย่อเออ
ของเกิดแล้วของเกิดแล้ว
ของเกิดแล้วว้าว
ตบทีหน้าสั่นตบทีเอ้ยกูขอเหอะเอ้ยกูขอนี่กูขอจริงกูต้องใช้
ไอสัตว์ไปไม่ทัน
โอ้
ดูทีตบทีหน้าสั่น
ไม่อะไรอ่ะนี่ไงล่ะคะนี่ไงล่ะคะ
ตบแม่งเลยดีกว่า
นี่อะคะ
บ้า
ตบทีหน้าสั่นไว้เนี่ย ได้ทีสองตัวคิดดูเถอะ
เอาเลยเหรอ
เฮ้ยฝั่งนู้นออกไปคนนึงเลยว่ะ
โห
เฮ้ยฝั่งนู้นออกเลยว่ะ
โอ้
ฝั่งนู้นฟินออก
แล้วมันมีเนี่ย
ฝั่งนู้นฟินออกอ่ะ
ก็ฟินออกไงกากไง
เออ คิดออก
นูบทีมนั้นนั่นนูบ
เดี๋ยวกูออกดู
โอ้โหไส้เขียวบ้าน่าเกลียด
กูออกดูโชว์เลยเดี๋ยวคอยดูกูออก
โอ้โห
ว่ะ
ดูบิงเกอร์โชว์
โอ้โหตายตายตาย
เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยแม่เคยเห็นคนออกดูบิงเกอร์มาเล่นในแบบนี้ป่ะ
ไอ้แม่เนี่ยตัวปลอมสองตัวเนี่ยน่าเกลียดที่ผายเลย
น่าเกลียดว่ะ แม่งออกสร้อยเขียวโอ้โหหวย
เออ
<laughs>
เหมือนคนแม่งถอดใจแล้วแม่งกูไม่เล่นแล้ว
เอาแม่ถอดใจแล้วเหรอไม่ไปก็ออกไป
ไม่มันเนี่ยไอ้บุ๊คคีเปอร์เนี่ย
อ๋อ
มันออกอย่างนี้น่าเกลียดจริงนะเว้ย
เออ
บริษัทของกู
ตุ้มตุ้ม
ใครเขาเปิดละครช่องเจ็ดให้กูดูวะ
คาหลังป่า ชี้ป่ามันยังไม่ฟาร์มอีกเลย
นี่ละเสียบหมดเลยเด็โอ้โหเสียบอย่างเดียวตอนนี้
ชี้ปงชี้ป่ามึง
จับเสียบ
จับ
มาเหอะ
จับเสียบ
เสียบจับเสียบ เสียบเข้าแล้วก็เสียบออกเลยป่ะ
อ้าวบอกกูอยู่ในป่าใช่ปะ บอกกูอยู่ในป่าใช่ไหม
จับเสียบจับเสียบ จับเสียบจับเสียบ
หมามาอีกแล้ว
เอาดิสัตว์กูกด BKB เอาดิมึงทำอะไรกูได้ เอาดิ
จับเสียบจับเสียบ
โอ้โห
จับเสียบจับเสียบ
ตุ่ม ตุ่ม
เอ้ยป้อมแตกไปป้อมหนึ่ง
ใจเย็น
มีฝนฝนฝน
มีคนเราตก
ไอสัตว์สำรวจจังเลย
เชียอะไรเชียอะไรตำรวจเจอ
ของกู
เอาแล้วเอา
เอ้ยลบแบบดิจิตอล
ตุ่ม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 
As a certain Legion Tower
เอ้ยบ้าไปแล้วอ่ะ
แตก นะแตกนะฮะ ผมนี่หน้าแหกเลย
เฮ้ย
ผมนี่บินกลับบ้านเลย
ตัด
อะไร
ลุม
เอ้ย
เนี่ยแพนด้า
มันดิตีมันดิ
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
ใจเย็น ใจเย็นๆกันดิวะ
กูรอด
มอยล่า จะไปคาดหวังอะไรมอยล่าเรียกอากาศ
เอ้
ดู
ย
ดูมานาไล่ตามไม่ทันอ่ะ <laughs> มานาไม่ตามกูไม่ทัน
เดี๋ยวกูออกหัวใจสัตว์
ตุ้มปุ้งตาย
แม่เป็นไรเดี๋ยวกูจับเข้าดงเลย
นะเสร็จ ชี้ป่าอยู่ไหนหมดวะชี้ป่าชี้ป่าต้องการฆ่าชี้ป่า
ไม่มีขี้ปลายฟังละมั้ง
หมดแล้วเรียบร้อย
วับ
กูเคลียร์ชี้ป่าเลย
ปาบ
ฟาร์มเวล
ปาบ เวล3แล้วเยตามอน
ไม่มีอะไรให้ฆ่าเลยวะ
อย่ามาไล่กูมาแล้วไอ้ที
เฮ้ยไอ้เหี้ยดงตีน
นี่ไง เอาไงเอาไงกูเอาไงมึงเล่นอะไรมึงเล่นอะไร
เฮ้ย
มึงเล่นอะไร
เล่นอะไรเล่นอะไรมึงเล่นอะไร
มึงเล่นอะไร มึงเล่นอะไรมึงเล่นอะไรมึงเล่นอะไรมึงอะเล่นอะไร
เฮ้ย โอ้เฮ้ยเอาดิบาแรกเลยบาแรก
ทีนมาไล่มาแล้วที
ไหนไหน
นมาไล่มาแล้วทีน
อ๋อ
เร็วเร็วเร็ว
ตึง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  เฮ้ยเอาเหรอเอาเหรอ โอเคครับพี่ผมใจเย็นนะพี่พี่ใจเย็นพี่พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
เดี๋ยวกาไม่ยอมจ่ายตังค์เหรอ
โอ้ยโอ้ยแมนโหด
เอาดิเอาดิ
กดหน่อยกด กดดิกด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 แป๊บนึงกดแป๊บนึง
กดทำไมอ่ะ
ทันแล้ว
กดทำไมอ่ะ
กดหน่อยแป๊บนึงดิ
ไปทันแล้ว
ไอ้ตันจะโดนเหรอ
อ๋อ เออกูแข็ง อยากจะได้ อยากจะได้ โอ้ยพังเว้ย พังเว้ย อ้าเออกูก็ตาย เอ้ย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 โอ้ยสบายใจจริงๆโอ้
ไอ้หมาหมันไส้มานานแล้ว
โอ้ เออ ไม่ดูบ้านบ้านก็พังครับไม่ดูบ้านบ้านก็พังครับ พังพังบ้านพังบ้านพัง
เอาพังแล้ว ไอ้ยังยัง
เอ้ยยังเหนียวยังเหนียว โอ้ป้องกันอย่างเหนียว โอ้ป้องกันอย่างเหนียว
โดนอยู่
โอ้โห อุ้ย เกอีกนิดเดียวก็แตกแล้ว
แหมที่ผสมเหนียวจริงๆนะฮะโอ้โหบ้าไปแล้ว
เอ้ยไอแมนไอแมน ไอแมนไปตบดิไปตบฐานดิไปตบฐานดิ ป้อมป้อมป้อม <laughs> เอ้ย
เหมาะ
ไอ้เหี้ยแล้วมีการใช้อันติปิดมือเนี่ย
โคตรยาวเลย
อ่า
กูเกลียดไอ้ตัวตุ้ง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 
ตึ้ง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 
ยังไงต่อ ต่อไหม